สวัสดีครับคุณผู้ชม เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เจอกันในรูปแบบของคอมพิวเตอร์นะครับ มีทิปเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ เมื่อทุกคนเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เนี่ย taskbar ที่อยู่ด้านล่างสุดเนี่ย มันเปลี่ยนมาอยู่ด้านข้างเนี่ย ยังไงยังไงมันก็ไม่ชินใช่ไหมครับ แต่ละคนที่เคยใช้แบบที่อยู่ด้านล่างอะ่ะ แล้วมีใครไม่รู้มาแอบเปลี่ยนของเราเนี่ยมาไว้ด้านข้างนะครับ ใช้ยังไงมันก็ไม่ชินใช่ไหมครับ แต่ละคนเพราะว่าพอดีชินกับการที่ taskbar มันอยู่ด้านล่างนะครับคำสั่งที่เราเคยใช้บ่อยๆเนี่ยเราจะเรียกจากด้านล่างซ้ายมือใช่ไหมครับ เราเลื่อนยังไงมันก็ไม่ลงนะครับเนี่ยลากยังไงลูดไปด้านไหนด้านไหนมันก็ไม่ลงใช่ไหมครับ มันจะอยู่ด้านข้างแบบนี้แหละ วิธีเปลี่ยนนะครับง่ายๆ วิธีย้ายนะครับ กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับ ให้เอา cursor มาวางตรงที่ว่างพื้นที่ตรงนี้นะครับ ว่างๆ แล้วก็คลิกขวามือนะครับ แล้วกดที่ property นะครับ มันจะเขียนว่าตรงนี้ตำแหน่ง taskbar ก็คืออันนี้ครับ ที่มันเลื่อนขึ้นมานี่เขาเรียก taskbar นะครับ เรามาดูตรง taskbar location on screen นะครับ มันบอกว่าตำแหน่งที่มันอยู่ปัจจุบันคือ left ก็คือด้านซ้ายนั่นเองนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น bottom นะครับ bottom ก็คือล่างสุด ก็คือกลับไปเป็นเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ตรงนี้ พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บกดโอเคนะครับ เห็นไหมมันจะมาอยู่ด้านล่างเรียบร้อยนะครับ หรืออใครอยากเปลี่ยนไปอยู่ด้านบนนะครับ ก็คือเลือก top นะครับ ใครชินกับการใช้ taskbar ที่อยู่ด้านบนนะครับนะมันจะมาอยู่ด้านบนละ เปลี่ยนไปตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงเนี้ย lock the taskbar นะครับ มันก็จะเปลี่ยนไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราปลดล็อกเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ วิธีเปลี่ยนกลับไปเป็นเหมือนเดิมก็คือด้านล่างที่เราคุ้นชินกันนะครับ ก็เอา cursor วางตรงพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ ตรง taskbar นะครับ แล้วก็คลิกตรง property นะครับ มันจะขึ้นเมนู สาม เมนูขึ้นมาแบบนี้นะครับ taskbar start menu แล้วก็ toolbar นะครับ ให้เรามาที่ taskbar นะครับ มาอ่านตรงนี้นะครับ taskbar location on screen ก็คือตำแหน่งที่อยู่ปัจจุบันก็คือ top ก็คือด้านบนนั่นเองนะครับ ให้เปลี่ยนกลับไปเป็น bottom ก็คือล่างสุดนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ อ่า taskbar ของเราก็จะกลับมาอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ สำหรับ เคล็ดลับอ่าเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ บางคนอาจจะ งุนงงสงสัย มีคนแกล้งอย่างเงี้ย เอาเมนูมาไว้ด้านข้างเงี้ย ก็ไอ้คนทำเนี่ยมันรู้ แต่ไอ้คนที่ไม่ได้ทำเนี่ยมันไม่รู้ว่าจะกลับไปยังไงใช่ไหมครับ ผมก็เลย อันนี้ก็คือเจอกับตัวเอง ก็ ก็เลย ก็เลยนำมา สาธิตให้ดูนะครับ วิธีแก้กลับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าหากท่านชอบรายการนี้อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ได้เลยถ้าชอบนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย